เนี่ยแนวหัว จากนี้
ครับ
เขาสิเล็งไปใส่เสานั่น
ครับ
เขาอยู่เข้าไปทางในเลย
พักของข้างในเลยมั้ย
ให้
ให้เห็นแนวหัว
เนี่ยต้นบักขามแปรมันนี่สุกลมลงไป
ให้เห็นแนวหัวไปตรงนี้
แมนทางนี้เขาก็สิเห็นแนวหัวไปตรงหุ่น เขาเฮ็ดหนีไปก่อนเนี่ยหนีไปสุดพุ่นก่อน
ครับ
เขาจึงเฮ็ดหนีไปพุ่น ได้คำคนขับมาสดๆใหม่ๆครับ นี่แหละ FC อยู่แถวนี้แหละเขาก็มีรถเหมือนกัน พอดีว่างก็เลย ให้ขึ้นเลย มันย่านเตะ แปลงแต่สายคันเร่งไฟฟ้าอย่างเดียวเนาะเราเนาะ <laughs> สายคันเร่งสายไฟฟ้าเดี๋ยว อันนี้รถนี่แล้ว เปิดประตูมาอีก เอา อันนี้ control cat ครับ มือ control cat น้ำมันขึ้นจะขีด ไปได้ทั้งวัน3 ขีด เติมเมื่อเช้าเติมไปประมาณ60 ลิตร2 ถังถังละ30 ลิตร2 ถังเมื่อเช้า เติมไป เอาให้แน่เด้อจะลงตรงไหน ก็ เคยขับรถผ่านงานมาเยอะแยะครับ แต่เตรียมสีบ้านอยู่ตรงนี้แหละ นั่นน่ะหลังคาแดงๆ เป็นเจ้าถิ่นครับ ก็เลยมาหาผมก็เลยบอกว่าว่างไหม ถ้าว่างก็ ผมกลัว รองเท้าหายด้วยว่ะ เนี่ยดูลีลาการเอารถลงก่อน ไป ใช้ได้ใช้ได้ ค้ำเวียงเอา ดูการค้ำครับ เป็นไงบ้าง โอ้ยฟิวลงไปแผ่นดินยุบเลยไหม แม่งแมนบ่ล่ะฮะ แมนบ่ล่ะ ตรงนี้หนุ่มหนับหนุ่มหนับเลย เป็นหนังหมูเลย ให้ไปเริ่มจากนู้นมาก่อน เริ่มจากนู้นมาก่อน ไปเริ่มจากทางนู้นมาก่อนครับ มันถึงจะเห็นหลัก เนี่ยเขาจะส่องกล้อง <coughs> หลักของเขาก็น่าจะ นี่หรือเปล่า นี่แหละ หลักนี้แหละตรงไปนู่น ก็นี่แหละเอามือดันดันออกนะครับดันเขี่ยเขี่ยไปทางนู้น ก็คือเขาอยากจะเล็งกล้องจากหลักเนี้ย ให้ไปเห็นหลักนู้นครับหลักดำๆ เห็นไหม หัวหลักดำๆนู้น เวลาเขามาลางวัดหรือว่า ทำโฉนดเนี่ย ถ้ากล้องมันส่องไม่ทะลุเขาก็ทำแบบนั้นเลยอะเอาง่ายๆ เนี่ยอย่างเงี้ย จากตรงนี้ใช่ไหม ส่องไปมันก็ติดเราต้องผลักต้นไม้กลับมาท่านนี้ แต่ครับเพราะว่าต้นไม้ด้านนี้มันเป็นของฝั่งนี้เราก็ดันกลับมา ของเราฝั่งทางนี้เราก็เอากองขึ้นมา ตรงนี้นะครับ ตอนนี้รถเราก็นู่นละ ลงไป มีอะไรครับ เคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่แถวนี้แหละ นั่นละ มาลองดูคนขับใหม่ FC หน้ามอเตอร์ไซค์นี่เอาสติกเกอร์ท๊อปแท๊ปแปะผมไม่รู้ว่าผมไปให้ตั้งแต่ตอนไหน เนี่ยมองเห็นบ้านอยู่นี่ หลังคาแดงๆนี่ ถ้าถมที่ทำถนนไปตรงนี้ก็ใช่เลยครับนี่ บ้านเขาเป็นเจ้าของหอพักนะครับ มีหอพักอยู่ประมาณ 7-8 ห้องนะครับ พวกนักดนตรี ของอ้ายแคน พวกนักดนตรีของ ที่รถตู้ผมไปวิ่งก็พักอยู่หอพักของนี่แหละคนนี้แหละ เขาบอกว่าเขาเห็นรถตู้ผมจอดอยู่หน้าหอพักเขา ผมก็เลยบอกว่าเขามารับ ไอ้นักดนตรี ไม่ต้องไปไกลหรอก เดี๋ยว ลักอีหลีมันอยู่นี่เด้ ลักอีหลีมันนอนลมอยู่นี่ เขาพักได้เฉพาะนี่ละ เห็นไหมนี่ บ่อันข้างในบ่ต้องไปไกลปะนั่น เสยขึ้นเสยขึ้นนี่เลย ระวังจมเด้อวะ มันจะจมเลยวะ นุ่มนับนุ่มนับเลย ด้านหลัก อีกหลักหนึ่งอยู่ตรงนู้นอยู่ที่ไหนเนาะ หมดที่หนึ่ง เพราะนั่นต่ำๆนะ นั่นแหละ นั่นแหละครับ งานของเจ้าฟิว แต่ส่วนงานเจ้าโม่ เดี๋ยวผมจะไปสั่งงานเจ้าโม่ นั่นแหละ โม่ที่ไหนล่ะยางไปพูดเลยเจ้ แล้วตามไปหาเจ้าโม่ไปสั่งงานเจ้าโม่นะครับ นี่แหละงานประมาณนี้แหละ มันตายมันไม่เกิดหรอก เอาต้นหู เอาหูกระจงดีกว่า นั่นแหละ จะพาไปดูนีโม่ครับ อันนี้ก็คือกันนะ อันนี้ก็คือกัน พวกที่เป็นเศษหญ้าเศษนั่นที่มันกองโยกความเอาขึ้นไป แต่งหมองยางไปมันเถอะที่มันเอารถดันมาบ่ เขาเปิดเป็นหมองรถยืนแล้วก็ดันมาทางนี้พวกอยู่ทางนี้ดันมานี่แต่ว่าพวกเป็นเศษหญ้าหันเอาขึ้นกอง ยืนรถตักกองกลางกองแล้วก็ย่างไปเรื่อยๆยืนตักกองกองแล้วก็พักออกนะ ฮะ แน่น เอามือรวบเอามือรวบแล้วเนี่ยเก็บงานเวลาเขาเจ้ามาอย่างล้างวัดเด้อ เฮ็ดสวยงาม นั่นละ ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ เพราะว่าผมจะเน้นสวยงามนะ ผมไม่เน้นเร็วครับผมจะเน้นสวยงามเวลาผมทำงาน ผมกะว่าหน้างานผมไม่ได้ไปเร็วแต่ว่าตรวจแล้วผ่านทีเดียว นะครับ เนี่ย ถ้า <coughs> ทำหยาบๆเกินไป เดี๋ยวมันก็ได้กลับมาแก้อีก ผมก็เลยสู้แบบว่าทำช้าๆ ไปเรื่อยๆแต่ขอให้มันผ่าน ผมจะเน้นอย่างนี้ ผมเคยทำงานมาแล้วมันทำเร็วแต่มันไม่ผ่านไง นะครับ บางคนเขาต้องการเนี่ยให้มันสวยงามอย่างเงี้ยช้าก็ช่างมัน นะครับ พวกเศษหญ้าเนี่ย ที่รถไถดันมา เก็บ ขึ้นมาไว้กอง แล้วก็แมคโครก็เดินไปใช่ไหมเดินไปแล้วก็ผลักพวกนี้ออก ไอเศษหญ้าของเราส่วนของเราก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ผลักออกยาวไปจนถึงนู่นนั่นแหละ งานของเจ้ากาฟิลอยู่ตรงนี้ ปะเธอไปหาเจ้าโม่ปะ หาเจ้า ไปหาเจ้าโม่ฝั่งนู้นครับ ไอ้โม่ ไปดูกัน ไอ้โม่เดินไปไกลแล้ว ผมต้องสั่งงานลูกน้องก่อนเพราะว่าอาศัยแต่คนมาคุมงานก็สงสารเขารถ3 คันเนาะ วิ่งคนละทิศคนละแดนเลย นะครับนี่ อันนี้ก็ลุยแถวนี้ครับ ผมก็จะไปสั่งงานเพราะว่ากลัวว่าเขาจะสั่งงานไม่ได้ มันไม่เข้าใจเหมือนเราไปสั่ง เราต้องไปช่วยเขา ทีหลังเขาจึงจะเรียกเรา เราต้องไปสั่งงานลูกน้องเราเอง คือเขาสั่งเรามาแล้วไงเรายังไม่ได้สั่งลูกน้อง เราก็จะไปสั่งลูกน้องเรา ให้เขา ทำอย่างที่เราเข้าใจ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ้าทำไมต้องบอกหลายคน จังเลย
ซื้ออันนั้นมาขี่เนาะอีหยังก็
โฟวิวอ่ะ
อันมันหล่อสูงสูง
นี่ไอโม่ก็ทำเหมือนกันกับไอฟิวครับ ผลักออกจากเขตแดนนะครับเอามือดันต้นไม้ออกนี่ให้มันเห็นแนวเวลา ส่องกล้องครับ ไอโม่ได้เปรียบนะครับเพราะว่ามัน ตัวเล็กมันเดินลงน้ำลงอะไรไปนู่นอ่ะ มันจะติดลมได้ล่ะ พอบอกว่าเป็น เดินได้ก็ไปเดินไป เสร็จอีกซะ
ก็ลุงฉันคักทางยัง
คือว่า ต้องเก็บแนวกล้องครับแนวส่องกล้อง อู้ตรงนั้นอันตรายแต่ว่า เป็นน้ำมัน สองฝั่ง
ผู้นั้นเขาตั้งแคมป์
แม่ พญาธง
เขาตั้งแคมป์นั่งเบิ่งเลยว่ะ
พญาธงอ่ะ คือสบายแท้พญาธง
ตั้งแคมป์
สบายครับโคตร โอ้ยวันนี้เจ้าของรถไถ เพิ่นได้คนขับมาใหม่เนาะเพิ่นตั้งแคมป์แล้วว่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ
โมแม่นสิย่างบาร์บีคิวกับเมียสิ
กับลูกกับเมียเราก็มาสิ
แต่เดี๋ยวเห็นผู้หญิงนั่ง
ลูก เมียเรา
นี่ผมมีแต่ อีหยังก็
ไอ้โม่น่าจะเริ่มจากตรงนี้ เอาแล้วต่ออยู่ค่าเห็ดเลยนี่ หรือว่าพักไปซื่อๆ
นี่แหละนั่งปิกนิกกินเนี่ย
เพิ่นมักยังสั้นเออเพิ่นมักยังสั้น
ได้บรรยากาศ ที่จริง
เธอไปขับรถมาไป
มา
ไอ้แสดงว่ายองเข้าใจงานแล้วแหละ เดี๋ยวลงไปบอกกัน เอ๊ะไอ้พวกเสารั้วอย่างนี้เอาออกไหมครับ เอาแต่ต้นไม้ป่ะ
ต้นไม้ก็ คือให้มันพ้นแนว survey ได้ครับ
แนว survey
เคลียร์เข้ามาก็ได้ครับ เคลียร์เข้าก็ได้ครับ
เชียร์ อ๋อเนี่ยตอของเราเนี่ยเฉียเข้ามาที่เรา เออ ยองมายอง นี่ มันอยู่ตรงหลักพอดีนะ หลักมันก็ออกด้วยนะ อุ้ยหลักมันอยู่ตรงนี้พอดี หลักมันอยู่ตรงนี้พอดี เออ เอาแค่มือดันไปอย่างนี้ไหม เออยองเอาแค่มือผลักๆไปอย่างนี้เอาไม่กี่ต้นนะ เออยาวต้นใหญ่ยาวต้นใหญ่เอาแต่ต้นน้อย พอ เออ เออนั่นแหละ ไปเรื่อยๆ ปลูกต้นโยคาใส่ตรงหลักพอดี เวลาทำรั้วนี่เป็นปัญหาเลยถ้าเราออกตอนนี้นี่ปักหลักไม่ได้เลยนะนี่ เออ หัก เนี่ยต้นน้อยๆเนี่ยเคลียร์ออกเลยเนี่ย งานยากครับมันเป็นรั้วครับเขาเพิ่งจะเอามาใส่ใหม่ด้วยนี่ลวดน้ำ ยากยากยาก ละเอียดอ่อนกับชาวบ้าน นั่นเลยยอง มันฉลาดอยู่นี่หว่า นู่น นั่นละหาของรถ มันติดกล้อง แก้ว คือมันต้องทำเนาะมันล้นมาจริงๆอ่ะ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้มีโชเฟอร์ครบครับวันนี้ สวัสดีครับ